วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแรงบันดาลใจนะคะ ที่ทำให้ตัวเราเองอะสนใจการเขียนไดอารี่นะคะ ขอเท้าความกลับไปก่อนเลยว่า ตอนที่เรายังเด็กเนี่ย มันจะมีอยู่วิชาหนึ่งที่คุณครูเขาจะให้เราเขียนบันทึกประจำวันนะคะ ตอนนั้นที่จำได้ก็น่าจะเป็นบันทึกความดีที่ทำในแต่ละวัน แล้วก็พวกรายรับรายจ่ายนะคะ ในตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเออการเขียนอะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นน่ะยังเด็กมากเลย มันก็เลยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากตอนประถมนะคะ จุดที่มาเริ่มต้นเลยเนี่ย ก็คือช่วงที่เราเริ่มเป็นวัยรุ่น แล้วก็เราเองมีความสนใจในการอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ชอบภาษาอังกฤษมากๆ ก็เลยเริ่มอ่านนิยายนะคะ นิยายที่แปลมาจากทางฝั่งอังกฤษนะคะ เล่มนี้แหละที่มันเป็นหนังสือที่ทำให้เราอยากจะเริ่มเขียนบันทึกนะคะ วันนี้จะมีอยู่ทั้งหมดเรื่องที่จะเอามาคุยให้ทุกคนฟังว่ามันเป็นแรงบันดาลใจชั้นดีเลย พูดกันถึงเล่มแรกเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้ถูกตีพิมพ์ออกมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก กว่าจะแปลมาเป็นภาษาไทยเนี่ยก็น่าจะเลทไปสักปีหรือสองปีนะคะ เป็นหนังสือที่เราชอบมากๆเลยนะคะ เล่มนี้ก็คือ Bridget Jones Diary นะคะ ตัวนี้เราจะมีอยู่ด้วยกันคือสองเล่มนะคะ มันก็จะมีอยู่สองภาค ปกนี้จะเป็นปก อันนี้คือเราไล่ซื้อจากเว็บขายหนังสือมือสองนะคะ เพราะว่าหนังสือตัวเองที่มีตอนเป็นวัยรุ่นนะคือสภาพมันยับเยินมากแล้วนะคะ นี่ก็คือเล่มแรกนะคะ Bridget Jones Diary เนี่ย ความน่ารักของเขาก็คือเป็นการเขียนบันทึกของ Bridget นะคะ Bridget เป็นหญิงวัยทำงานประมาณสัก สามสิบ นะคะ ที่ยังโสดอยู่กับบรรดาเพื่อนๆของเธอนะคะ ซึ่งมาตรฐานสังคมความคาดหวังสังคมในตอนนั้นก็คาดหวังว่าคนในวัยนั้นน่ะควรจะแต่งงานมีครอบครัวมีลูกมีเต้าได้แล้วนะคะ แต่ว่าบริดเจตเขาไม่ได้คิดแบบนั้น ในกลุ่มเพื่อนเขาก็ไม่ได้คิดแบบนั้น การบันทึกประจำวันของบริดเจตมันก็จะเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะคะ ทั้งตลกแล้วก็คละความเศร้าหลากหลายอารมณ์นะคะ มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่อยู่ในน่าจะหนังสือเล่มสองของ Bridget Jones Diary นะคะ ก็คือเขาเขียนถึงเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นเหตุการณ์จริงไม่ได้แต่งขึ้นนะคะ คือเหตุการณ์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ อืม ทุกคนคงจำไม่ได้หรอก เมื่อสักประมาณแบบ ยี่สิบ ปีที่แล้วอะไรเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเป็นข่าวที่ช็อกโลกมากๆนะคะ คือ Lady Diana ได้ได้สิ้นพระชนม์จากการอุบัติเหตุทางรถยนต์ตรงอุโมงค์นะคะ แล้วเหตุการณ์เนี้ยคือเฮเลนฟิลดิงที่เป็นคนแต่งเรื่อง Bridget Jones เนี่ยเขาก็เอาลงมาเขียนใน Bridget Jones Diary ด้วยนะคะ ด้วยการเป็นบันทึกที่ตัว Bridget เองเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นข่าวที่ช็อกและไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงเลย ซึ่งตอนที่เราได้อ่านที่เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยเนี่ย ตัวเราเองอะได้อ่านหนังสือเล่มนี้หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไปสักน่าจะ สองสาม ปีแล้วนะคะ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยการถ่ายทอดความรู้สึก การถ่ายทอดผ่านตัวอักษรเนี่ย มันเหมือนเหตุการณ์อ่ะ มันเพิ่งผ่านไปไม่นานเองนะคะ ตรงนี้เราก็รู้สึกว้าวเหมือนกันนะว่าเฮ้ยการจดบันทึกอ่ะ มันก็เป็นการอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าคือมันเป็นการบันทึกความทรงจำนะคะว่าในช่วงเวลานั้นน่ะ ทุกคนในโลกรู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวของ Bridget Jones ด้วยนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เราอยากจะเขียนไดอารี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ดูวิธีการเขียนบันทึกของ Bridget Jones นะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นบันทึกที่น่ารักมากนะ ก็เขาอ่ะจะเขียนหัวข้อเป็นวันนะคะ แล้วก็จะใส่ช่วงเวลานะคะ อย่างเช่น ตรงนี้ก็ใส่ช่วงเวลาว่ากี่โมงกี่โมงมันมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เราก็สันนิษฐานว่า Bridget Jones อ่ะเขาน่าจะพกสมุดบันทึกอ่ะไปที่ทำงานด้วยนะคะ เขาถึงได้เขียนบันทึกได้ เนี่ยสิ่งที่น่ารักก็คือว่าตัว Bridget อ่ะเขาเป็นสาววัยทำงานเนาะที่ได้รับอิทธิพลจากกระแสวัฒนธรรมทางฝั่งอเมริกานะคะ ที่เป็นกระแสการพัฒนาตนเองในหลายๆด้านนะคะ Bridget Jones เขาก็จะมีความหมกมุ่นอยู่กับน้ำหนักตัวนะคะ แล้วก็พวกเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าการเลิกสูบบุหรี่อะไรเงี้ย เขาก็จะบันทึกก่อนว่าอ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ และอันนี้เป็นสิ่งที่เขาแท็กนะคะ ก็คือน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ มีกินอาหารเข้าไปกี่แคลอรี่ แล้วก็มีกิจกรรมอะไร burn ไปได้เท่าไหร่นะคะ มันก็เป็นบันทึกที่แสบๆนะคะ มันก็จะมีเรื่องเซ็กเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่ามันคือบันทึกของคนวัยประมาณ สามสิบ นะคะ แล้วก็จะมีช่วงเวลาที่บอกไปนะคะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างบันทึกของ Bridget Jones นะคะ เราก็ว่าเอ้ยมันก็น่ารักดีนะคะ นี่เป็นประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ ให้ทุกคนดูนะ เนี่ย อันนี้เป็นเล่มที่สองที่เราเปิดให้ดู อันนี้เป็นเล่มแรกนะคะ เขาก็จะมี ขั้น บทนะคะด้วย เดือนแต่ละเดือนนะคะ นี่ถ้าทุกคนอยากฟังเวอร์ชั่นที่เป็นรีวิวหนังสือโดยเฉพาะก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ หนังสือเล่มถัดมานะคะที่เป็นแรงบันดาลใจแต่อันนี้ไม่ได้เป็นตัวกระตุ้นให้เริ่มเขียนเหมือนอย่างของ Bridget Jones Diary นะคะแต่เป็นหนังสือที่ทำให้เราอ่ะอยากจะบันทึกต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่อยากหยุดนะคะก็คือ ก่อนจะบอกชื่อหนังสือขอบอกงี้ก่อนดีกว่าว่า หนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือที่ตีพิมพ์มาจากบันทึกจริงๆนะคะของเด็กสาวคนหนึ่งนะคะเธอเขียนบันทึกเล่มนี้ตั้งแต่อายุ สิบสาม จนถึง สิบสี่ กว่าๆนะคะบันทึกหน้าสุดท้าย ของหนังสือเล่มนี้จบลงเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งพอพูดมาถึงตรงนี้ เพื่อนๆหลายคนอาจจะพอคิดออกแล้วนะคะว่ามันคือหนังสือเรื่อง Diary of Young Anne นะคะ เป็นหนังสือที่ตีพิมพ์จาก ไดอารี่จริงๆของแอนแฟรงค์นะคะ เธอเขียนบันทึกในช่วงที่ต้องเข้าไปอยู่ในห้องหลบภัยนะคะ เรื่องราวของครอบครัวสองครอบครัวที่อาศัยอยู่ในห้องหลบภัยกลางกรุงอัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์นะคะ เพราะว่าในช่วงนั้นคือทหารนาซีเนี่ย ได้ยึดครองยุโรปแทบจะทั่วแล้วนะคะ ดังนั้นครอบครัวเขาที่เป็นชาวยิวเนี่ยก็ต้องหลบอยู่แค่ในห้องหลบภัยตรงนั้นนะคะ ซึ่งในห้องหลบภัยเนี่ยทุกวันนี้ทางเนเธอร์แลนด์น่ะเขาได้ทำให้มันเป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์นะคะ เพื่อเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปชมได้นะคะ ไดอารี่ของ หนูน้อยแอนแฟรงค์เนี่ยเป็นไดอารี่ที่ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเขา ให้ เด็กมัธยมอะค่ะเอามาใช้เป็นหนังสืออ่านนอกเวลาด้วยนะคะ เล่มนี้เรามาอ่านตอนที่โตแล้วนะคะ ตอนทำงานเมื่อประมาณสักปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ประมาณนี้นะคะ พอเราได้อ่านเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบันทึกของแอนแฟรงค์เนี่ย มันน่าจะทำให้หลายๆคนที่ได้อ่านเนี่ยปรารถนาในสิ่งเดียวกันนะคะ ก็คือปรารถนาไม่ให้โลกนี้มีสงครามเกิดขึ้นว่ามันสร้างความเสียหายแล้วก็ มันไม่ให้ผลดีอะไรเลยนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เรารู้สึกจากบันทึกของแอนแฟรงค์นะคะ คนที่เอาบันทึกของแอนแฟรงค์ออกมาตีพิมพ์เนี่ย ก็คือคนที่เหลือรอดชีวิตเพียงคนเดียวในครอบครัวแฟรงค์นะคะ ก็คือคุณออตโต้แฟรงค์ที่เป็นคุณพ่อนั่นเองนะคะ ในตอนแรกอ่ะเขาก็มีความลังเลค่ะ เพราะว่ามันเป็นไดอารี่ที่ มีการเล่าถึงเหตุการณ์จริง มีการเล่าถึงผู้คนจริงๆที่ให้ความช่วยเหลือนะคะ ตลอดจนครอบครัวที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็คนที่เข้ามาอาศัยอยู่ในช่วงหลังด้วยนะคะ คุณออโต้เขาก็ตัดสินใจแหละที่จะส่งไดอารี่ของลูกสาวเล่มนี้นะคะ ออกมาตีพิมพ์ให้พวกเราได้อ่านกัน เมื่อกี้เป็นเรื่องสมัยช่วงสงครามไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องจริงเนาะ Diary of Young Anne เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะที่เป็นหนังสือที่ทำให้เราอะรู้สึกว่าการเขียนบันทึกมันเป็นเรื่องที่ น่าทำจริงๆนะคะ เรื่องนี้ติดหนึ่งในร้อยเล่มที่ควรอ่านเหมือนกันนะคะ ก็คือเรื่อง Diary of a Nobody นะคะ ที่เป็นหนังสือจากฝั่งอังกฤษนะคะ หนังสือเล่มนี้ถูกตีพิมพ์เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง นะคะ นับเวลาถึงตอนนี้คือ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีมาแล้ว ก็ เป็นหนังสือที่เล่าถึงสมัยที่ อังกฤษอ่ะยังใช้รถม้าอยู่นะคะ แล้วก็ถนนก็ยังมีขี้โคลนอยู่ประมาณนี้นะคะ Diary of a Nobody อ่ะคือคนแต่งอ่ะเขาก็เล่าผ่านตัวละครชื่อมิสเตอร์พูเตอร์นะคะ ชาลส์พูเตอร์ ที่เป็นตัวแทนคนชนชั้นกลางของอังกฤษนะคะ บันทึกประจำวันของมิสเตอร์พูเตอร์อ่ะเขาก็จะพูดถึงมุมมองของเขาที่มีต่อคนที่รวยกว่า แล้วก็คนที่จนกว่าเขาอะไรเงี้ยนะคะ เหตุการณ์ประจำวันต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะจะบอกว่ามันสนุกมากๆนะคะ มันเป็นเหตุการณ์หยุมหยิมที่เราเจอได้ทุกวันอย่างเช่น การซ่อมแซมบ้านนะคะ หรือว่าการที่ผู้รับเหมาเข้ามา ดูแลบ้านให้ การที่ลูกชายตกงานอย่างเงี้ยนะคะ คือมันมีหลายเหตุการณ์ที่มันเป็นเหตุการณ์ ของคนธรรมดาคนนึงอะแต่ว่ามันก็น่าอ่านแล้วมันน่าสนใจมากๆเลย ซึ่งตัวเราเองอะไปเจอหนังสือเล่มนี้นะคะ จากการที่เข้าไปดูในลิสต์รายชื่อหนังสือคลาสสิกของโลกนะคะ ก็ไปดูแล้วก็เลยโหลดเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาอ่าน แต่คราวเนี้ยถ้าทุกคนอยากจะอ่านภาษาไทยเนี่ย ตัวเองต้องบอกว่าเราอะชอบหนังสือคลาสสิกมากๆนะคะ ก็เลยทำการแปลเป็นภาษาไทยเอาไว้เหมือนกัน ถ้าทุกคนอยากจะไปอุดหนุนก็เข้าไปดูได้ที่เมฟนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมด สาม เล่มนะคะ ที่นำมาฝากกันวันนี้ ในส่วนของแรงบันดาลใจที่ทำให้เราชื่นชอบการเขียนบันทึกนะคะ ก็หวังว่า ทุกคนจะได้ไอเดียนะคะ สำหรับตอนหน้าเราจะพูดคุยกันถึงอุปกรณ์เครื่องเขียนที่เราแนะนำนะคะ รับประกันได้เลยว่าทุกคนจะเริ่มเขียนบันทึกเล่มแรกได้อย่างแน่นอนนะคะ เอาไว้ติดตามชมคลิปหน้านะคะ